ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่หอประชุม เก้า บริษัท คิว พี ประเทศไทยจำกัด อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี คุณทัตสึโอะ คาเบสึ กรรมการผู้จัดการบริษัท พร้อมด้วยคุณพรทิพย์ ภูติพัฒน์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท และคุณศศิลักษณ์ อุดมศิลป์ กรรมการฝ่ายพาณิชย์บริษัท ได้ร่วมกันมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์อาทิ เครื่องชั่งน้ำหนัก อุปกรณ์ทำแผล เครื่องวัดความดัน เครื่องตรวจน้ำตาล รวมมูลค่า สองล้านบาท เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ให้มีประสิทธิภาพคุณภาพได้ดียิ่งขึ้น โดยมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรีรวมทั้งหมด เจ็ด โรงพยาบาล ได้แก่โรงพยาบาลราชบุรี โรงพยาบาลบ้านโป่ง โรงพยาบาลโพธาราม ศูนย์อนามัยที่ ห้า ราชบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลุมดิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกลางนา และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าราบ ซึ่งมีนายพงษ์พันธ์แสงสุวรรณ อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการบริหารราชการ และการส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมฝ่ายปกครองในพื้นที่ เขตตำบลหลุมดิน หนองกลางนา ท่าราบ และสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมเป็นสักขีพยาน สำหรับบริษัท คิว พี ประเทศไทยจำกัด ได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์หลายโครงการมาโดยตลอด เช่น มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน ในเขตพื้นที่กันดาร โครงการดูแลตู้น้ำดื่มและเครื่องกรองน้ำให้ชุมชนต่างๆ ซึ่งโครงการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ทางบริษัทได้ตั้งเป้าหมายสนับสนุน มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศต่อไป นายจรัญ ปานอู ประธานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาหอยแครงตายในพื้นที่บางขุนเทียน โดยมีนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน เป็นประธานในการประชุม ทั้งนี้เพื่อหารือแนวทางแก้ปัญหาหอยแครงตายให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยในพื้นที่บางขุนเทียน โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในการประชุม โดยปัจจุบันมีเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งร้อยหก ราย พื้นที่ความเสียหาย สามพันสองร้อยสิบหก ไร่ และเกิดความเสียหายที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยการประมาณการของเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยแครงจำนวน ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งในขณะนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของเงินเยียวยา หรือเงินสนับสนุน เนื่องจากไม่สามารถประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติได้ โดยที่ประชุมให้เร่งดำเนินการดังกล่าว เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาได้อย่างทันท่วงทีต่อไป ที่วัดอ่วมอ่องประชานฤมิตร ตำบลหนองเพลางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นายสมพงษ์บุญกุ้ม หรืออาชีเสียงหล่อตลกชื่อดัง ได้นำทีมศิลปินตลกอาทิจ๋องแจงเชิญยิ้ม หนุงหนิง และก๊อปปี้โชว์ป่าเทพ มาทำการแสดงสร้างความบันเทิง ให้กับผู้ที่เข้ามาเที่ยวภายในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยอาชีเสียงหล่อกล่าวว่า หลังทราบข่าวว่าทางวัดมีปัญหาเรื่องการจัดงาน ว่าทางวัดถูกออแกไนซ์หลอกว่าจะเข้ามาดำเนินการจัดงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับทางวัด พร้อมกับมีการเก็บเงินค่าใช้จ่ายของพ่อค้าแม่ค้าล่วงหน้า เป็นเงินจำนวนหลายแสนบาท แต่สุดท้ายหายเข้ากลีบเมฆ จึงได้ชักชวนชาวคณะนำข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคให้กับทางวัด และทำการแสดงสร้างเสียงหัวเราะโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งมีทั้งคณะตลกและนักร้องหลายท่านที่มาร่วมสร้างเสียงหัวเราะเนื่องในวันปีใหม่
เขาถามว่ามีความรู้สึกยังไง พวกเรามีความรู้สึกเหมือนกันหมดเลย
พวกเราคือคนไทย
คือ อ่า
พวกเราคือคนพุทธ
ครับ
อะไรที่เราได้มีโอกาสช่วยพระพุทธศาสนาในการเชิญชวนหรือมาสร้างเสียงหัวเราะให้คนได้มีโอกาสทำบุญ
ครับผม ครับ
นะครับมันเป็นความสุขของพวกเรานะ
ครับ
และโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก้าวเข้ามาได้สามวันพวกเราทำบุญกันแล้ว
ครับผม
<laughs> อย่ามัวช้าเลยครับนะ
แล้วร่วมกันร่วมกัน
ครับ
นะครับ การกุศลแบบเราก็มีความภูมิใจอยู่แล้ว แล้วก็ได้บุญกันแล้วกันนะ
ครับ
ครับผม
ก็วัดอ่วมอ่องก็อยู่ไม่ไกลนะถ้าเกิดวันนี้
ไม่ไกล
ท่านไม่ได้มาวันข้างหน้าท่านก็มาทำบุญได้
อ่าดี
นะครับวัด
ยี่สิบเอ็ดมีนา
วัดยังขาดจตุปัจจัยในการสร้าง
ครับ
ศาลาการประเรียน
ครับครับ
นะครับแล้วก็ยังขาดหลายๆอย่าง
ครับผมใช่ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่พวกเรามากันในวันนี้ก็ มากันโดยไม่นานมัดหมายนะ
ไม่ไม่
พอพอคุณฉีบอกว่ามาร่วมบุญกันพวกเราก็มากันเลย
ก็พี่น้องสื่อพี่น้องข่าวบอกไปว่าหลวงพ่อมีปัญหาเรื่องการจัดงานเรามาทำหน้าที่ที่เราอยากจะทำก็คือ ส่วนที่ขาดไป หมายความว่าคือวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ทีนี้วันสุดท้ายเนี่ยไม่มีอะไรมันก็ดูเหงาๆไป จะเหงามากแค่ไหนเราไม่รู้แต่ว่างานบุญงานวัดเนี่ยมันเหงาแล้วก็ไม่ได้
ได้
ก็เลย มันต่อยอดด้วยการสายบุญหมดพี่จ๋องแจง
ครับ
น้องหนุ่งหนิง
ครับ
ใครต่อใครที่ทั้งบริจาคด้วยนะมีบริจาคช่วยน้ำครับมีข้าวมีอะไรมาด้วย
ศิลปินเยอะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
พระครูเกษมจริยานุกูลเขมจารี หรือครูบาลงศพเจ้าคณะตำบลปิ่งโค้ง และเจ้าอาวาสวัดปางมะกง ตำบลปิ่งโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เชิญชวนผู้ใจบุญร่วมสมทบทุน โครงการโลงศพพระธรรม โลงศพพระแจกฟรี เพื่อมอบให้กับผู้ยากไร้ วัด ชุมชน มูลนิธิต่างๆ โดยในแต่ละเดือนต้องจัดทำโลงศพไว้สำรองกว่า สามสิบ โลง และเนื่องจากในห้วงปลายปี มีหลายที่ที่ได้ขอรับบริจาคจนโลงศพที่ทำสำรองเอาไว้หมด ซึ่งล่าสุดมี สาม วัดก็คือวัดหมอกจาม วัดหาดชมพูอำเภอแม่อาย ที่ขอรับบริจาควัดละ ยี่สิบ โลง วัดเจดีย์สถานอำเภอแม่ริม ขอรับบริจาคอีก ยี่สิบ โลง ตอนนี้จึงต้องเร่งทำโลงศพกว่า หนึ่งร้อย โลง เพื่อบริจาคตามคำร้องขอ และจัดทำสำรองเอาไว้ที่วัด เพราะจะมีญาติโยมที่เดินทางเข้ามาขอรับบริจาค อย่างล่าสุดที่ผ่านมาช่วงปีใหม่ ต้องนำโลงศพพ่นสีประจำวันให้กับญาติโยมที่มาขอรับบริจาคอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่มีความประสงค์ต้องการร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หรือเป็นเจ้าภาพโลงศพ สามารถสมทบทุนผ่านบัญชีธนาคารออมสิน บัญชีวัดปางมะกง เพื่อบริจาคโลงศพ เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด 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 เก้า แปด หก สี่ สาม หรือสอบถามรายละเอียดได้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า สี่ เจ็ด สาม
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญ ทุกท่านได้ร่วมทำบุญสร้างโลงศพมอบให้กับวัดมูลนิธิศพไร้ญาติศพอนาถา ซึ่งเป็นโครงการของวัดปังมะกง ในปัจจุบันนี้นะโลงศพขาดแคลนเป็นอย่างมาก จำเป็นจะต้องเอาโลงศพสีประจำวันมาทำเป็นโลงศพเพื่อมอบให้กับศพที่เขามาขอ พระทุกรูปในวัดก็ต้องมาช่วยกันทำโลงศพแม้กระทั่งพระที่อาพาธก็จะต้องมาช่วยกันทำพระชราภาพก็ต้องมาช่วยเพราะว่าวัดเราเป็นวัดที่ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดโครงการนี้จะขาดไม่ได้ตอนนี้โลงศพเหลือไม่กี่ใบ ปัจจัยก็ไม่มีเพราะว่า ด้วยเศรษฐกิจที่ลำบากญาติโยมก็ลำบากการทำบุญทำวัดถวายโลงศพวัดของเราก็ห่างไกลฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงมาขอบอกบุญเชิญชวนญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน ได้ร่วมสร้างโลงศพร่วมกับวัดปังมะกงเพื่อมอบให้กับวัดมูลนิธิกู้ภัยศพไร้ญาติศพอนาถาเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีในวันขึ้นต้นปีใหม่ ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่าโครงการของวัดเรานั้นใช้พระทุกรูปในการทำโลงศพ แม้กระทั่งพระที่อาพาธก็ต้องมาช่วยก็ขอเจริญพรบอกบุญสาธุชนมาณโอกาสนี้ขอเจริญพร
จากกรณีเหตุการณ์ของนายรณชัยปานนท์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อุ้มเด็กหญิงนรีนันท์ปานนท์ลูกสาววัยสามขวบ ออกจากบ้านในช่วงเช้ามืด หายเข้าไปในป่ามันสำปะหลังบริเวณหลังบ้านของตัวเอง เลขที่ สิบสามทับหนึ่ง หมู่ ยี่สิบสอง ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นพบว่าเด็กกลายเป็นศพ ถูกดินยัดอุดปาก หมกศพอยู่ภายในไร่มัน ซึ่งเรื่องนี้นางอนงนาถปานนท์อายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นแม่ของนายรณชัย ยืนยันว่าเป็นฝีมือของลูกชาย ที่คาดว่าน่าจะเกิดอาการหลอน หลังจากไปเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ข้ามวันข้ามคืน และมาก่อเหตุดังกล่าว ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลาดยาว เร่งกระจายกำลังติดตามไล่ล่าตัวนายรณชัย ที่หลังจากก่อเหตุได้ใช้รถจักรยานยนต์สีดำ ซึ่งมีน้ำมันเหลืออยู่เพียงครึ่งถังขับขี่หลบหนีไป ความคืบหน้าล่าสุด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ พบว่านาง พบว่านางอนงนาถปานนท์ย่าของเด็ก กำลังมีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานสวดอภิธรรมศพให้กับหลานสาว ขณะที่บรรยากาศเป็นไปอย่างเศร้าสลด พร้อมกับเสียงสาปแช่งพ่อของเด็กที่ฆ่าลูกน้อยของตนเองอย่างเหี้ยมโหด ขณะที่ผลการชันสูตรสภาพศพ แพทย์โรงพยาบาลลาดยาว ได้ระบุการเสียชีวิตของเด็กหญิงนรีนันท์มาจากการขาดอากาศหายใจช่วงบน สภาพศพมีดินอุดที่ปาก จมูกและตาทั้งสองข้าง และมีรอยบาดแผลที่หน้าผาก อย่างไรก็ตามนางอนงนาถบอกว่า ก่อนเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นายรณชัยลูกชายได้ออกไปสังสรรค์ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบข้ามวันข้ามคืน จนเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ลูกชายเริ่มมีอาการไม่หลับไม่นอน และยังคงออกไปสังสรรค์ตามปกติ จนกระทั่งมาก่อเหตุอุ้มลูกสาวของตัวเองไปฆ่าหมกไร่มัน ส่วนนายรณชัยเมื่อก่อนเคยไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ และได้พบรักกับนางสาวประภัสราพรปักกาโล ก่อนที่จะอยู่กินและมีลูกน้อยก็คือเด็กหญิงนรีนันท์ แต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็แยกทางกัน โดยนายรณชัยหอบลูกสาวกลับมาให้ตนเลี้ยงที่บ้าน ส่วนนางสาวประภัสราพรก็อยู่ทำงานในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี และหลังจากที่ลูกชายย้ายกลับมาอยู่บ้านที่อำเภอลาดยาว ก็พบว่ามีอาการทางประสาทต้องกินยารักษาอยู่เรื่อยมา แต่ก็ไม่ค่อยชอบกินยา มักกินเหล้าเบียร์อยู่เป็นประจำและสูบกัญชาด้วย ขณะที่นางสาวประภัสราพรปักกาโลแม่ของเด็กหญิงนรีนันท์กล่าวว่าตนกับนายรณชัยได้เลิกรากันมานานกว่าสองปี และเพิ่งจะขาดการติดต่อกันได้ประมาณหนึ่งปี แต่ยังคงมีการติดต่ออยู่กับลูกสาวและย่าของลูกสาวอยู่ตลอด หลังทราบข่าวจึงรีบเดินทางกลับมาที่จังหวัดนครสวรรค์ ขณะที่ทางตำรวจพบหลักฐานว่าอดีตสามีนำถังแก๊สไปฝังดินเอาไว้ที่บริเวณหลังบ้าน พร้อมกับมีแผ่นกระดาษที่เขียนถึงรายชื่อที่จะทำการลงมือฆ่าทั้งครอบครัวตนและครอบครัวของอดีตสามีให้หมด โดยเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บหลักฐานไปตรวจสอบทั้งหมดแล้ว
ที่เขาเกิดเหตุเนี่ยก็คือเขาไม่หลับเลยเราก็ไม่หลับเราก็ว่าลูกเราประสาทไม่ค่อยดีอยู่แล้วไงเขาไม่หลับเราก็ไม่หลับประมาณสักตีสามเขาดับไฟนอนอะไรเงี้ยเราคิดว่าเขานอนเขาไม่นอนแล้วก็มาติดไฟนอนนี่เปิดไฟทิ้งตีสี่ตีสี่แล้วเขาก็เดินออกมาข้างนอกเขามาเปิดน้ำมั้งหรือไงไม่รู้บอกแม่แม่ ท่อประปาแตกแม่ไปดูสิแม่ไปดูเราก็ดีฟังเสียงก่อน ว่าเสียงน้ำไหลจริงๆก็เลยลุกจากที่นอนมาดูท่อประปาแต่มันไม่แตกแล้วเขาถอดก๊อกออกไงให้น้ำมันพุ่งออกมาไงแล้วก็เอ๊ะทำไมมันไม่ใช่ท่อแตกนี่เอะใจก็เลยว่าทิ้งน้ำให้น้ำไหลไงแล้วก็วิ่งมาที่ที่นอนคิดว่ายังไงมันต้องมันหลอกลวงเอาลูกมันเรื่องไงเราก็คิดอยู่ระวังลูกอยู่แล้วไงคิดว่าเขาเอาลูกไปนอนในห้องเขาก็นอนที่ห้องนึงกับแม่ไง
อืม
ก็ไม่มีไม่มีเสียงประตูด้านหลังบ้านเปิดปั้ง ก็เอะใจแล้วมันต้องเอาลูกมันไปก็วิ่งตามเลยทั้งมืดๆเนี่ยวิ่งตามเจมเจมเขาชื่อเจมมาชื่อเล่นเขาอะเจมมึงจะเอาลูกไปไหนเจมจะลูกไปไหนเอามาให้แม่แม่แล้วก็ตะโกนเรียกไปลูกวิ่งตาม ลุยไปโน่นอะป่ามันป่าอะไรก็ก็แม่ก็ตามไปตามไปไกลเกือบสามร้อยเมตรได้แน่เกือบถึงแล้วนะแต่แม่ไปตกล่องมันขาแพงก่อนเพราะขาแพงก็ไปไม่ได้ก็ต้องเดินลากขามาหาญาติตรงทางเข้าเมื่อกี้
ครับ
นี่แหละต้นทางอ่ะนะก็เรียกญาติเขาให้ไปช่วยปูพรมหามันว่ามันเอาลูกมันไป แล้วเสียงเด็กเราหายร้องไปแล้วพอตอนที่มันวิ่งไปเนี่ยมันอุดปากลูกมันอยู่เสียงลูกมันยังอี้ตลอดทางไงอย่าทำอะไรลูกมึงนะอย่าทำอะไรลูกมึงนะนั่นมันลูกมึงนะเจมอะไรตะโกนแม่ก็ตะโกนว่าพฤติกรรมเองอ่ะเขาไม่เคยทำร้ายใครเขาพูดดียิ้มตลอดเวลาไม่เคยมีก้าวร้าวอะไรก้าวร้าวอาจจะมีมั่งช่วงที่ใครขัดใจอะไรประมาณเนี้ยนะแต่วันนั้นก็ตั้งแต่ นั่นนะเขาไม่มีใครขัดใจเพราะว่ามันไปรับยาที่โรงพยาบาลและยาตลอด
ไม่ค่ะเพิ่งมารู้ข่าวตอนตีตีสี่นิดๆอ่ะหนูออกกะมา หนูก็มาทราบข่าวจากน้าอีกรอบหนึ่ง
คุณแม่ทำงานที่ไหนครับ
อ่าทำที่นนทบุรีค่ะ
แล้วเลิกกับแฟนนี่มานานยัง
อ่าหนูขาดการติดต่อประมาณปีหนึ่งได้ค่ะแต่ก็ยังติดต่อหาแม่เขาเพราะว่าต้องคุยกับลูก
อืม แล้ว
แต่ไม่ได้ติดต่อผ่านเขาโดยตรง
แล้วอุปนิสัยเขาเป็นยังไงตอนที่อยู่ด้วยกันนะฮะ
เขา ตอนที่อยู่ด้วยกันนะคะเขาก็มีนิสัยดีนะ รักลูกรักเมียหาเช้ากินค่ำมาเพื่อที่จะเลี้ยงลูกอะ เลี้ยงเมียใช่
แล้วขอโทษนะครับก่อนเกิดเหตุเห็นว่าเจอถังแก๊สนี่ยังไงครับ
อ่าใช่ค่ะถังแก๊สเขาฝังไว้หลังบ้าน
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย ทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าชม ช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับ สามารถดูในมือถือได้นะครับ ขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ ในโทรศัพท์ของเรานะครับ Google Chrome นะฮะ เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะฮะ สิบสาม นะฮะ พิมพ์ตามนี้เลยครับ L I V E นะครับ แล้วก็ ที วี com com นะครับ นะแป๊บนึงนะฮะ com นะฮะ เนี่ยแล้วก็กด search เลยครับ อ่าเราก็จะเจออันแรกนะครับก็คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ครับทุกท่านสามารถรับชม ช่อง สิบสาม สยามไทยได้นะฮะ นี่ฮะกด play เลย แบบนี้นะครับง่ายๆครับ
ความสามารถของเราที่เราไปแสดงนะครับ
ท่านจำคุณหมอปรีชาได้ไหมคะนายแพทย์ปรีชาที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วไปผ่าตัดตัดสินใจผ่าตัดไม่ผ่าตัดดีอะค่ะ
จำได้เลยครับท่านเป็น
ค่ะ
หมอเด็กคือกุมารเวชเป็นอาจารย์หมอเลยเป็นอาจารย์ที่เก่งท่านหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ย
ค่ะ
ทับเส้นประสาทเป็นรูปตัวเอสเลย
ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าผ่าตัดหายไม่หายห้าสิบห้าสิบ go no go go no go ห้าสิบห้าสิบแต่เนื่องจากท่านเป็นหมอ
อืม ค่ะ
ท่านก็ตัดสินใจผ่า
ค่ะ
หวังว่าห้าสิบที่ท่านได้นะเดินได้
โอ้
แต่ผลออกมา
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
โอ
เดินไม่ได้ท่านก็ไม่ว่าหมอนะเพราะท่านบอกว่ารู้แล้ว
้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
go no go ภาษาทหาร go no go ว่าจะ
ห้าสิบห้า สิบอยู่แล้ว
ค่ะ
หายไม่หายเนี่ย
ค่ะ
ก็ท่านก็จ้างพี่เลี้ยงมาดูต้องพยุงเข้าห้องน้ำอะไรต่ออะไรสารพัด ท่าน คุยกับแฟนๆช่องสิบสามสยามไทยเลยว่าท่านเป็นหมอแผนปัจจุบันท่านไม่ได้สนใจ
เรื่องสมุนไพร
เรื่องสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
อืม
แต่เมื่อมันไม่มีทางเลือกแล้วกดทีวีดูช่องสิบสาม
ค่ะ
ท่านก็เลยสั่งมาดื่ม แค่ ขวด
ที่สอง
ที่สอง ไม่ได้คิดอะไรจะไปเข้าห้องน้ำ พี่เลี้ยงที่ดูแลอยู่ข้างล่างจะเรียกก็เกรงใจก็เลยเออลองพยายามสิเอ๊ะเดินได้นี่
โอ้โห
เดินได้เลยนี่เลยเดินได้เลยบอกเอ้านี่มันกั้นตองล้วนๆเลยนี่ก็บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
เอา ช่องสามไปไอ้ช่องสิบสามไปคุยเลยว่า เนี่ย ตัวคุณหมอเองเนี่ยที่ไม่เห็นสมุนไพรอยู่ในสายตา เพราะเป็นหมอแผนปัจจุบันเป็นอาจารย์หมอ มาหาย เพราะ
สมุนไพร
สมุนไพร
ค่ะ
เอาไปดูกันว่า คุณหมอปรีชาว่าไง
ค่ะ
เปิดโดยเจอโดยบังเอิญ ก็ผมก็สนใจงานวิจัย นะ ก็ทำวิจัยงานหลายๆอัน ก็รู้สึกว่า
เชื่อว่ามีขั้นตอนการวิจัย
ใช่
ทั้งที่คุณหมอเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องสมุนไพรมาก่อน
ไม่ได้สนใจเลย ไม่รู้เรื่องเลยหมายเรียนเรียนวิชาเราก็จะตายอยู่แล้วมันก็ปึก
คนละอย่างแล้วโอ้ เพียงแต่ว่า
เยอะแยะนะ
ใช้ใช้ดุลยพินิจว่าการค้นคว้าในสิ่งที่เป็นไปได้
ใช่ครับ
ตัวนี้มาจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ก็ลองลองลองสั่งยามาทานดู
คุณหมอโทรด้วยตัวเองเลยนะฮะ
โทษด้วยตัวเองเลยทานสิบห้าซีซีเช้าสิบห้าซีซีก่อนนอน
ครับ
ใช่ไหมก็ทานเนี่ย เสร็จแล้วก็มันก็ภายในเดือนแรกมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก
ครับขวดแรก
ขวดแรกไม่รู้สึกอะไรหรอก
ครับ
ก็ ทานแบ่งกันกับภรรยาสองคน
<laughs>
ทานเท่าๆกัน
ครับ
ก็ทาน
คุณหมอมารู้สึกว่ามันผิดปกติดีขึ้นอย่างผิดปกติ
แล้วค่อยดีขึ้นนะ
ขวดไหนฮะ
ดูขวดไหนใช่ไหมคิดว่าเป็นขวดที่สอง
ขวดที่สอง
ครับ
มันเริ่มจากอะไรก่อนคุณหมอที่ว่าดี
คือ อ่าเริ่มจากอะไรนะ คือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีแรงมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อือฮึ
มันทำงานได้กระฉับกระเฉงขึ้น
จากที่เดินลำบาก เคลื่อนย้ายยาก
ครับ ยาก
มันกลับกระฉับกระเฉงขึ้น
ขึ้น
ได้ดังใจหน่อยใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
คือผมจะลุกเนี่ยนะก็มันก็เจ็บละ
ครับ
ใช่ไหมเวลาลุกเราก็ต้องฝืน ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าห้องน้ำ ก็ต้องมีคนประคองไป วันหนึ่ง เอ๊ะเด็กคนงาน เขายังไม่อยู่ยังอยู่ข้างล่างอยู่ จะเรียกขึ้นมาก็ เราเข้าเข้าห้องน้ำเองมา
ไม่ทันใจ อืม
เดินเข้าห้องน้ำไปเองเลย
เดินได้เลย
เดินได้เลย แล้วค่อยเดิน
หลังจากกิน ดื่มสมุนไพร
ขวดที่สองไง
อ่าคนที่สอง
ดื่มไปขวดที่สอง
มันมีแรงขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกมันมีแรงขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
ทีนี้คุณหมอก็เลยได้อนุมานได้เลยว่า
เออ
ไอ้ตัวสมุนไพรตัวเนี้ยมันไปสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อย่างนั้นไหมครับ
นึกว่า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 ถ้าถ้าเท่าที่อาจารย์นั่นอธิ
นึกว่าอย่างนั้นแน่ใช่ไหมครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส